ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาโชว์ถึงขั้นตอนในการตัดเหนียงนะฮะตัดแขนนะให้มันเล็กลงนะครับใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับแล้วก็รับรองว่ามีขั้นตอนที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วทำกันยังไงนะครับมันง่ายจริงไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มจาก ตรง เหนียงตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ตรงรูปยางลบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรง Generative เอ ไอ ตรงนี้นะ ใครที่ไม่ได้คลิกไว้ก็คลิกนะครับ แค่นี้เลย แล้วก็ มาเลือกไซส์ของ brush นะครับ ที่เราต้องการจะ ขยายแค่ไหนนะฮะ หรือว่าทำให้เล็กแค่ไหนก็พอประมาณนะครับ ผมก็จะทำการ select ในบริเวณที่เป็นเหนียงตรงนี้เนาะใต้ตรงนี้เลยนะ ให้มันมีคาง โครงหน้าของคางเหลือไว้นะครับ แล้วก็ทำการลากนะครับ ปึ๊บ นะ แล้วก็ ทำการลากบริเวณทั่วๆตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ มาที่ apply นะครับ คือบางทีถ้ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการก็รีรีประมาณ สองสาม รอบนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเออถ้าสมมุติมันออกมาแปลกๆหรืออะไรเงี้ยให้เราลอง brush ไปทั่วๆดูนะฮะเพิ่มบริเวณเนาะเพื่อให้มัน โคลนในส่วนที่ ต้องการจะเปลี่ยนนะครับให้มันมีเนื้อที่ของมันเผื่อว่ามันจะ ทำงานได้ดีกว่านะครับซึ่งผมเคยทำนะบางทีเรา brush ไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะออกมาแบบแปลกๆก็มีนะโอเคและนี่คือรูปที่เราได้ค่อนข้าง natural มากนะครับเราใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะฮะอ่าแล้วทีนี้เรามากดบริเวณนี้ถ้าสมมติเราคิดว่าอันนี้มันยังไม่โอเคนะก็สามารถเลือกได้มันมีมันทำมาให้เลือกสามรูปในทีเดียวนะฮะ อันนี้คือส่วนที่สองนะครับ และอันนี้คือส่วนที่สามนะ โอเค ผมรู้สึกว่าอันที่สองมันจะเล็กไปอันที่สามมันก็โอเคแต่ว่ายังพอแบบมีเหนียงลงมานิดนึงผมมองว่า อันแรกเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับอันแรกเนาะหนึ่งทับสามนี้เนาะ อ่าผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะค่อนข้างจะเนียนมากเลยนะครับมันไม่ได้เพียงแค่ fill ตรงนี้มา มันทำในส่วนของเส้นผมทำในส่วนของคอแบบ ยังเห็น detail แบบละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันทำมาให้นะครับก็ ค่อนข้างจะดีเนาะ ส่วนของแขนเนี่ย ก็ทำเหมือนเดิมนะครับมาที่ลบรูปยางลบตรงนี้เนาะ แล้วก็ บางทีถ้า brush มันเล็กไปมันใช้เวลาแล้วก็เพิ่มขยายมานะครับ ขยายมาแล้วก็พยายามผมคิดว่าพยายามเอาตั้งแต่ส่วนที่มันควรจะโค้งนะอย่างเช่นผมคิดว่า ส่วนที่ มันรีดออกมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นส่วนที่มันโค้งออกมาเนาะเราก็จะเริ่มจากส่วนนี้นะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลากไปให้มันตรงๆจนถึงปลายแขนตรงประมาณนี้นะครับ โอเค ลากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามา apply กันนะครับ โอเคนะอ่าและนี่ก็คือสิ่งที่เราได้นะครับแขนนี่จะใช้เวลาเหมือนจะใช้เวลาสองนาทีนะครับจะดูไม่ออกหรอกว่ารูปนี้ทำมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ